ขอบคุณครับ
และคลิปเมื่อสักครู่คือคลิปที่แฟนคลับตั้งใจทำให้กับโบกอมค่ะ
와, 언제 또 이렇게 예쁜 영상을 만드셨어요.
มีเวลาที่ไหนมาทำคลิปนี้นะคะ
여러분도 저에겐 비타민입니다.
ทุกคนก็เป็นวิตามินสำหรับโบกอมค่ะ
여러분들이 계셔서 제가 이 자리에 있을 수 있는 거고요.
ถ้าเกิดว่าไม่มีความกำลังใจจากแฟนๆ และให้ความรักความรักจากแฟนๆ เนี่ยโบกอมก็คงจะไม่มีโอกาสที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะ
오늘 함께 해주신 모든 분들 진심으로 감사드립니다.
วันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะ
그리고 재밌게 엠씨 해주신 우리 엠씨님께도 감사드리고
แล้วก็ขอบคุณกับพี่โอปอที่วันนี้รันคิวได้สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> 통역해주신 통역, 통역사분께도 너무 감사드리고요.
ขอบคุณล่ามเช่นกันนะคะ
오늘 함께 해주신 모든 분들, 그리고 이 자리를 채울 수 있게 도와주신 분들, 스태프분들 다시 한번 진심으로 감사드립니다.
แล้วก็ขอขอบคุณผู้จัดด้วย แล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
또 이렇게 태국 온다고 해서 이렇게 예쁘게 선셋으로 만들어봤는데 괜찮나요?
ทุกคนเป็นไงคะ คือตอนนี้คือเป็นไอเดียที่ได้คิดเป็นพวก sunset ให้เข้ากับรูปแบบของประเทศไทย
ค่ะ
ถูกใจไหมคะ
เราชอบไหมชอบเรากรี๊ดให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ และภาพที่มองลงไปตอนนี้สวยงามมากนะคะ เรายังอดตื้นตันไม่ได้เลยเรามาถ่ายภาพเก็บไว้ดีกว่าไหมคะ
네.
ได้ค่ะโบกอมค่ะ ฉันต้องออกไปฉันต้องออก
어.
แฟนๆพร้อมนะคะ ภาพนี้ทุกคนจะอยู่ในรูปหนึ่งสองสามอ่ หนึ่ง one two three ทุกคนคือความทรงจำในครั้งนี้นะคะของโบกอมค่ะ
우리 같이 찍어요.
ถ่ายรูปด้วยกันเลยค่ะ
เอาคุณพระ
지은 쌤도 같이.
จียอน
죄송합니다.
คุณพระ
사진 한 번만 찍어주세요.
ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ
หนึ่ง one two three
One, two. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนได้รับความสุขจริงๆ เหมือนคำว่า โอ้ Happy Day ที่โบกอมคิดมานะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องมอบเวทีเราในที่นี้คือโอปอนะคะ แล้วก็จียอนจะมอบเวทีให้กับโบกอมอยู่กับแฟนๆของเขาตามลำพัง จริงๆแล้วคุณเตรียมจดหมายที่จะมาให้กับแฟนๆใช่ไหมคะ
네, 맞습니다.
เนาะซึ่งจดหมายเนี้ยพิเศษมากเพราะเขาเขียนเองแล้วเขาอยากจะแชร์กับแฟนๆเขา ดังนั้นเนี่ยจียอนกับโอปอหมดหน้าที่แล้วนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของโอปอแล้วค่ะ ดิฉันขอพูดในฐานะพิธีกรนะ โบกอมตื่นเต้นมากที่จะได้เจอกับแฟนๆทุกคน น้องตั้งใจมากและถามว่าแฟนๆจะรู้จักเขาเหรอ เขาให้เกียรติคนไทย เขาให้เกียรติแฟนๆเขาจริงๆ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณรักคนไม่ผิด ฝากโบกอมด้วยนะคะ หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ
감사합니다. 저는 오늘 함께 해주신 엠씨님께서 아까 대본을 살짝 봤는데
เธอไม่ยอมให้ฉันไปเหรอ
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็นบทของพี่โอปอนะคะ
ค่ะ
정말 열심히 메모하시고 준비해 주셨더라고요.
เขาเห็นว่าพี่โอปอได้เขียนไว้เยอะมากเลยนะคะ คือเหมือนกับว่าเตรียมงานได้ดีมาก
저 또한 태국 팬분들과 너무 감동을 많이 받은 것 같아요.
แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่โอปอเท่านั้นนะคะ เขาซึ้งซึ้งกับแฟนคลับทุกคนด้วยที่ให้กำลังใจกับเขาในงานวันนี้ค่ะ
진심으로 감사 드립니다.
วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
감사 합니 다.
ฝาก ParkBogum ด้วยค่ะ